สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครับจะแนะนำเจ้าตัว power station นะครับ เป็นไฟสำรองนะครับ หรือว่าเป็น power bank นะครับ แล้วแต่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ ก็เพื่อนคนไหนสนใจสามารถสั่งซื้อได้ครับที่ใต้ล่างคลิปนะครับ เจ้าตัวนี้ครับเป็น power station นะครับ ขนาด สามร้อย วัตต์นะครับ พกพาง่ายนะครับ มีหูหิ้วนะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นที่ชาร์จแบตของมันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว สิบสอง นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ที่ไว้เสียบกับพวกไฟรถอะไรประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้ครับเป็น ยู เอส บี แล้วก็เป็น Type C นะครับ เป็น พี ดี ด้วยนะครับ สามารถเสียบชาร์จเล่นพวก อาร์ จี Online หรือว่า Legend Go ได้นะครับ เล่นไปชาร์จไปได้สบายๆนะครับ อยู่ได้นานประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลย ต่อมานะครับ ก็จะเป็นไฟบ้านได้ด้วยนะครับ นี่เราเสียบปลั๊กอยู่นะครับ นี่เราเสียบปลั๊กกับพัดลมนะครับ นี่ วันไหนไฟดับนะครับ แล้วเรามีลูกเล็กด้วยนะครับ ร้อนอีกนะครับ ลูกเราร้อนนะครับ เราก็เปิดพัดลมได้ นี่ครับ กดเปิดได้เลย นี่ครับ เบอร์หนึ่งครับ เบอร์สอง เบอร์สาม ได้หมดครับ นี่ครับ ได้หมดเลย ตอนที่ทดสอบเปิดกับพัดลมนะครับ เคยทดสอบแล้วก็ถ่ายคลิปไว้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ได้ประมาณถึง สี่ห้า ชั่วโมงทีเดียวนะครับ ก็ถ้าเป็นเบอร์หนึ่ง แล้วแต่พัดลมนะ แล้วแต่เบอร์ด้วยนะครับ ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งลองเปิดแล้วเนี่ยได้ถึง สี่ห้า ชั่วโมงเลยทีเดียว ก็ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ครับ ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ เจ้าตัว Power Station ตัวนี้ครับ ถือว่าตอนนี้ราคาไม่ก็ได้แพงมากแล้วนะครับ